มาทำเมนูจากมะม่วงสุกกันค่ะ บ้านใครมีมะม่วงเยอะๆเนี่ยต้องดูคลิปนี้แล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นชิฟฟ่อนเค้กนะคะ รู้สึกว่าเค้กผลไม้เนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับเนื้อเค้กที่นุ่มฟูเบาอย่างชิฟฟ่อน เริ่มด้วยการผสมไข่แดงน้ำตาลน้ำมันพืชนมให้เข้ากันก่อน แป้งที่เราใช้วันนี้จะเป็นแป้งตัวโปรดของเราตัวนี้เลยทำสปันเค้กว่านุ่มแล้วทำชิฟฟ่อนนี่บอกเลยค่ะว่าละลายในปาก ร่อนแป้งกับผงฟูลงไปผสมให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน เวลาตีไข่ขาวให้ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตีจนตั้งยอดอ่อนแล้วค่อยนำมาผสมกับส่วนผสมแรก เราจะแบ่งผสมสัก2รอบนะคะ ในการผสมเนี่ยขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ เวลาผสมให้คนให้ไวแต่ต้องเบามือที่สุด ถ้าคนแรงไปหรือว่านานไปเนี่ยมันจะทำให้ไข่ขาวยุบตัว เนื้อเค้กของเราก็จะไม่ขึ้นฟู เทเนื้อขนมใส่พิมพ์แล้วกระแทกพิมพ์สัก 1-2 ทีเพื่อไล่ฟองอากาศก่อนเอาเข้าอบ เราอบแบบรองน้ำนะคะ ใช้ไฟ 160 องศา 25-30 นาที วิปปิ้งครีมตีให้ตั้งยอดอ่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่โยเกิร์ตลงไป ตีจนวิปปิ้งครีมกับโยเกิร์ตเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วเรามาประกอบเค้กกันค่ะ ใครอยากจะปาดครีมแบบปกติก็ทำได้เลยนะคะ แต่ว่าเราอยากจะใส่เนื้อมะม่วงด้านในเยอะๆ ก็เลยจะใช้พลาสติกพันเค้กมาพยุงตัวเค้กเอาไว้ กลัวว่าถ้าไม่พันเค้กไว้เนี่ยเนื้อมะม่วงจะไหลออกด้านข้างซะก่อน ใส่ไส้มะม่วงเสร็จแล้วเราจะเอาเข้าพักในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ครีมเซ็ตตัวแล้วค่อยเอามาปาดครีมด้านข้าง ตกแต่งด้านบนเล็กน้อยค่ะ ถึงจะทำกินเองเนี่ยเค้กเราก็ต้องสวย เนื้อเค้กนุ่มๆมะม่วงหวานๆตัดกับครีมโยเกิร์ตที่หวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยขนาดนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมหรอก